สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม chubbyONG ป้ายยานะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ นี่เลยครับที่ผมจะมาป้ายยาวันนี้นะครับTWOSUN นะครับ TS49 นะครับ จะบอกว่าตอนนี้นะครับ มีด ตั้งแต่ผมรู้จัก TWOSUN มานะครับผมก็เริ่มอินนะครับเริ่มอินกับมีดแบรนด์จีนที่เป็นวงเล็บนะครับแบรนด์จีนที่เป็นคุณภาพนะครับ ก็ ไม่ได้หมายถึงพวกแบรนด์จีนที่เป็นพวกโคลนนิ่งพวกอะไรพวกนั้นนะ อันนี้คือแบรนด์จีนคุณภาพแบรนด์หนึ่งเลยนะครับ ผมกล้าพูดได้เต็มปากหลังจากสัมผัสมาหลายเล่มนะครับ อันนี้เล่มนี้เป็นเล่มที่ 4 แล้ว ของค่ายนี้นะครับ ค่ายTWOSUN นะครับ แต่ก็ยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้ว TWOSUN ผลิตเองหรือว่าให้ใครผลิตให้นะครับ เล่มนี้เป็นดีไซน์ของ Night Morning Design นะครับ นี่นะครับ Night Morning Design เป็นเล่มที่ 2 ของดีไซเนอร์ท่านนี้ที่ผมมีนะครับ งาน จะบอกว่า คุ้มค่าเกินราคาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยก็เหมือนเดิมครับ อย่างที่เคยบ่นไว้นะครับ TWOSUN มาในกล่องประมาณนี้นะครับ กล่อง ไม่มีแปะสติกเกอร์ไม่มีให้อะไรมานี่เขียนเองนะครับ ก็ เนี่ยครับ ในขณะที่แบรนด์อื่นก็เขาก็ให้เดี๋ยวนี้มาให้มามี10พง10 pouch นะครับ อ่ะเรามาดูตัวมีดดีกว่านะครับ นี่ครับดีไซน์สวยงามนะครับ ตัวนี้ที่ได้นะครับเป็นเหล็ก D2 นะครับ ยังเป็นเหล็ก D2 อยู่นะครับTWOSUN เนี่ยเขาจะมี ทำออกมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่เรียกว่า ผมแยกเกรดของ TWOSUN ออกเป็น ประมาณ เหล็กแยกเหล็กแล้วกันเนาะส่วนใหญ่ก็จะถ้าเป็นพวกแบบตัวธรรมดาหน่อยก็จะใช้เหล็กอะไร ไอเหล็กเหมือนพวกเหล็กแซนด์วิชเนี่ยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่มันจะค่อนข้างพรีเมียมขึ้นมาหน่อยเขาก็จะใช้เป็นขยับขึ้นมาเป็น D2 นะครับ แล้วขยับขึ้นมาอีกเกรดหนึ่งก็จะเป็น พวก M390 หรือ S90V นะครับ ราคาก็จะขยับขึ้นไปหน่อยหนึ่ง ตัวนี้เป็นเหล็ก D2 นะครับ ด้ามไทเทเนียมนะครับ แล้วก็มี คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ติดให้ด้วยนะครับ ทรงใบตัวนี้เป็นทันโตะนะครับ แต่เป็นมี drop point นะครับ มี swedge อยู่ด้านบนก็จะเรียกว่าเป็น drop point ทันโตะก็ได้นะครับ เป็น compound grind นะครับ สวยงามมากนะครับ เจียผิวซาตินนะครับ ตัวนี้เนี่ย มันจะมี ได้มามันก็จะมีรอยอยู่เล็กน้อยที่ รอยเจียนะ เป็น ต้องเป็น angle เห็นชัด เนี่ยครับบางทีมันมองมุมไม่ค่อยเห็นนะ เอาเป็นว่าเล่มนี้ ใบมีรอยนิดหน่อยนะครับ เล่มนี้ผมได้มาจาก ร้านที่นำเข้านะครับในประเทศไทยนะครับก็คือ EDC The Best Thing นะครับ แล้วก็ทางเจ้าของร้านตอนนี้ผมแจ้งรับเนี่ยทางเจ้าของร้านแจ้งว่ามีดมีตำหนินิดหน่อยนะครับ ก็ให้ราคาพิเศษนะครับ ก็ถือว่า generous นะครับก็ เป็นร้านที่ ตรวจเช็คของให้ลูกค้านะครับ พอมีตำหนิก็แจ้งลูกค้าให้ทราบล่วงหน้า แล้วก็ลดราคาให้ครับว่าให้ราคาเป็นพิเศษนะครับว่ามันมีตำหนินิดนึงนะครับ ถ้าลูกค้า รับได้ก็โอเค นะครับ ประมาณนั้นผมรับได้ครับมองแทบไม่เห็นเลยจริงๆแล้ว มันต้องอยู่ในมุมแสงที่แบบเป๊ะจริงๆอ่ะถึงจะเห็นนะ อ่ะเรากลับมาดูที่ตัวมีดนะครับ ตัวนี้เนี่ย งานดีมากเลยนะ เกินราคานะครับ ราคาจริงๆ ขายอยู่2,000 กว่าบาท 2,000 ต้นๆเองอะฮะ นะครับ คุณได้ D2 ไทเทเนียมนะไทเทเนียม อันนี้ไทเทเนียม TC4 นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น GC4 ไทเทเนียมนะครับ เหล็ก D2 นะ แล้วก็เป็น Ceramic Ball Bearing ว้า นุ่ม แน่นนะครับ ตัวนี้ตัวมีดนะครับ มีน้ำหนักนิดนึงนะครับ อยู่ที่ประมาณ 4 จุดน้ำหนักอยู่ที่ 4.1 นะครับ ความยาวใบเรามาดูสเปคเลยแล้วกันเนาะไหนๆแล้ว ความยาวใบจะอยู่ที่ 3.35 นิ้วนะครับ ความยาวใบอยู่ที่ 3.35 นิ้วนะครับ เวลาพับเก็บแล้วเนี่ย ตัวนี้จะอยู่ที่ 4.4 นิ้วนะครับ overall length นะครับ รวมใบด้วยก็เกือบเกือบ8 นิ้วนะครับ 7.83 นะครับ 3 นิ้วกว่าก็ ไม่เล็กนะ แต่ก็ไม่ถึงกับใหญ่นะครับ ก็อยู่ในขนาดที่เรียกว่า จริงๆแล้วก็น้ำหนักความยาวมันก็เกิน EDC เกินใบ 3 นิ้วไปหน่อยๆเนาะก็เกือบเกือบจะเป็น full size นะครับ ประมาณนั้น แต่ก็ไม่ถึงใบไม่ถึง 3.5 นะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวผมจะลองเทียบขนาดให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับใบ หนานะครับ ใบหนาเกือบเกือบ4 มิลนะครับ อยู่ที่ 3.9 ตีว่า 4 มิลนะครับ เหมือนเดิมครับงานเนียบนะครับ chamfered หมดนะครับ ไม่มีจุดคมใด ๆนะครับ ตัวงานดีไซน์ก็จะมี fuller ตรงนี้นะครับทำเหมือนเป็น bolster นะครับ แล้วก็มี คาร์บอนไฟเบอร์อันนี้คือเนื้อคาร์บอนไฟเบอร์หนาๆเลยนะครับ ไม่ได้เป็นเหมือนพวกลามิเนตหรือสติกเกอร์มาแปะนะครับนะฮะดู slab ได้ นะครับ ชิ้นไทเทเนียมหนาๆนะครับคาร์บอนไฟเบอร์ก็หนาๆมานะครับ ตัวนี้เขาทำไม่ได้เป็น Recess ลงไปนะครับเขาทำ recess นะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำเป็นเลเวลเดียวกับตัวด้ามนะครับ ก็จะมียกสูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ซ้ายขวาอันนี้เป็นเจตนาทำนะครับของเป็นดีไซน์ของเขานะครับ ด้านหลังก็มีหนึ่ง fuller ด้านหลังตัวนี้จะมีลงคำว่า TwoSun ไว้นะครับ ก็สวยงามดีครับ นะครับ Back Spacer เป็นไทเทเนียมนะครับ นี่นะครับอย่างที่เห็นนะครับ chamfer ด้านหลังหมดนะครับ ตัวด้านหลังด้ายท้ายนี่จะคล้ายๆกับ Sebenza นะคล้ายๆ Chris Reeve นะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ เป็น Milling Titanium Pocket Clip นะครับ ตัวนี้ผมว่าออกจะแข็งแข็งนิดนึงนะ อันนี้ยังไม่ได้พกนะครับ ก็ไม่รู้ว่า โอเคแค่ไหนนะครับ แต่ผมมีความรู้สึกมัน stiff นิดนึงนะครับ มีความแข็งนิดนึงแน่นๆ เดี๋ยวต้องลองดูว่าเวลาพกพาจะ มีปัญหาไหมนะครับ แต่ เข้าใจว่าก็ไม่น่าจะยากมาก อาจจะเข้าออกยากหน่อย ถ้ากางเกงเนื้อหนา นะครับ ตัวนี้มีโลโก้ Morning Design ด้านหลังนะครับ งาน clean clean ครับ ด้านหลังสวยงามนะครับ มี นี่นะครับ Steel Insert นะครับ ล็อกนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น เขาทำเป็นมันเป็นแผ่นเต็มนะครับ เพื่อนๆเห็นสังเกตตรงนี้ไหมครับ อันนี้งานดีไซน์นะครับ เห็นที่มันยื่นออกมานิดนึงไหมตรงข้างข้าง ข้างข้าง pivot นะครับ ก็จะมีตัวนี้ยื่นออกมาติ่งๆเนี่ยที่ยื่นออกมาตัวนี้เป็นทำหน้าที่ การเป็นทำหน้าที่เป็น over stop นะครับ การไม่ให้ over traveling เนาะเวลา disengage หรือการเวลากางใบไม่ให้ตัว เขาเรียกว่าอะไรตัว frame lock นะครับง้างจนหักนะครับ มันก็จะไอตัว steel เขาเรียกอะไร steel insert ตัวเนี้ยมันก็จะไปเวลากางออกมา มันก็จะไปชนกับไอตัวติ่งที่เขา ยื่นไว้ให้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลากางมันก็จะไม่สามารถเลยจากนี้ไปได้นะครับ นะ สวยงามครับ แล้วก็ pivot ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนเอกลักษณ์ของแบรนด์นะครับ ถ้าเกิดเห็น ลักษณะของ pivot แบบนี้เนี่ยก็เดาได้ว่าน่าจะเป็นงานของ TwoSun นะครับ โดยรวมสวยมากนะครับ จับถือ นะครับ ความสบายในการจับถือสบายมาก มันจะออกแบบ Contour นะครับ มัน contour เลยนะครับ จะเห็นชัดไหมเนี่ย งานมันจะ contour นะ หน้าหลังเลยนะครับ หน้าหลังเลยนะครับ มันจะไม่แฟลตไม่แบนนะ แม้กระทั่งสันใบนะครับ แล้วตรงนี้มันตัวคาร์บอนไฟเบอร์ที่มันเลยขึ้นมานิดนึง เวลาจับถือมันให้ความรู้สึก ดีนะครับ มันไม่ได้เพิ่ม grip อะไรสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันให้ความรู้สึกดีนะครับ แต่ด้วยรูปทรงของการ ทรงด้ามนะครับ รวมถึงไอ้ Big Finger Shaw ตัวนี้นะครับ เวลาจับเข้าไปแล้วก็รู้สึกมั่นใจนะครับ กระชับแน่นมือนะครับ jimping ตัวนี้นะครับทำเป็นลายกว้างๆตื้นๆนะครับ บอกตรงๆว่า แค่มี traction นิดๆเฉยๆไม่ได้รู้สึกอะไรว่ามันจะ grip อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าความมั่นใจในการจับถือมันอยู่ที่การกำด้ามมากกว่านะครับ แล้วก็กำได้สบายมากๆนะครับ ไม่มี hotspot ใด ๆ เลยนะครับ Action นะครับ Action Shake ชัดได้นะครับ ดีเยี่ยมนะครับ นี่ ตัวนี้เปิดใบนะครับ กางใบได้ด้วยวิธีการ flip เท่านั้นนะครับ กับเปิด2มือนะครับ เพราะ detent แน่น detent ค่อนข้างมาค่อนข้างแน่นนะครับ ไม่สามารถจะทำ thumb flip หรือว่า reverse flip ได้นะครับเนี่ยจะดีดออกหรือว่าจะเด็กเนี้ยไม่ไปนะครับ สำหรับผมนะ ท่านอื่นทำได้ผมก็นับถืออ่ะก็ทำได้ก็ทำนะครับ ผมเองผมทำไม่ได้นะ นี่นะครับ งานสวยงามมาก คือเรียกว่าเกินราคาดีกว่านะครับ ในราคา 2,000 กว่าบาทอะคุณหาซื้อไม่ได้หรอก นะ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะเดี๋ยวผมจะเทียบไซส์ให้ดูนะครับอย่างที่เราทำกันเป็นประจำนะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ผมจะลองเทียบไซส์กับ มีดที่ผมเทียบประจำก็ พารา3นะครับ พารา2นี่ ประมาณนี้เนี่ยนะครับให้เห็นกัน พยายามใกล้เคียงที่สุดนี่นะครับ ความยาวของด้ามเนี่ย คือความยาวของพารา3เลยนะครับ แต่คมใบเนี่ยยาวนะครับ ยาวกว่าพารา3พูดง่ายๆด้ามพารา3แต่ใบอะพารา2นะครับ เห็นไหมครับ ความยาวใบตัวนี้ได้แบบ PM2 นะครับ แต่ด้ามมา PM3 นะครับ ก็สวยงามไหมครับ ขนาด น่าพกน่าใช้นะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับ อีกรุ่นหนึ่งด้ามไทเทเนียมก็Spidey Chef ถ้าใครมี Spidey Chef อยู่ในมือนะครับ ก็จะทราบได้ว่าสองตัวนี้ ความยาวนะครับ พอๆกัน ผมพยายามเอาด้าม ท้ายด้ามให้มันชน กับแมทนะครับ จะได้ เทียบความยาวกันได้ประมาณนี้ นะ ครับ อันนี้ใบ straight มันก็จะ สุด mat พอดี อันนี้ก็จะหย่อน mat นิดๆนะครับ ประมาณนี้ละกัน อ๋อลืมพูดไปนะครับ เพลินดึงอันนี้ออกมานะครับ อันนี้ใบมันจะ เจียแบบ flat grind ครับ ยาวๆ ตัวนี้เป็น slicer ดีๆ นี่เองนะครับ แต่ในขณะที่ ถ้าเพื่อนๆสนต้องการจะเน้นเอานี้ไปพกใช้ แล้วก็เอาไปเป็นพวก slicer นะครับ ก็ หั่นปอกผลไม้อะไรเงี้ย ผมคิดว่าใบ 4 นิ้ว เอ้ยใบ 4 มิลนะครับ หนา หนานะครับ แล้วก็เจีย flat grind แต่ก็ยังคงมีความหนาอยู่นะครับ คือใช้งานทั่วไปไม่มีปัญหานะครับ คมมาดีนะครับ คมกริบนะครับ แต่ว่าน่าจะเหมาะเป็นมีดที่ออกแบบมาให้เหมาะกับเป็นแนว tactical หรือว่า self defense มากกว่าที่จะ เป็น ใช้งาน utility นะครับ หรือว่าเอาไปปอกหั่น slicer นะครับ ไม่น่าจะใช่นะครับ อันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับ เผื่อใครเอาไปแล้วก็คิดว่าเฮ้ยอันนี้ต้องเอาไปแบบใช้งานแนวนั้นอย่างเงี้ย ก็น่าจะมองหาตัวอื่น แต่ถ้าคนแบบเอาไปเพื่อไปเป็นมีด เนาะใช้งานนิดๆหน่อยๆแล้วก็เป็น self defense ด้วยนะ จับถือมั่นใจนะครับ ใบหนาๆนะครับ สามารถแบบแทงทิ่มได้แบบ มั่นใจอะ่ะเอางี้ดีกว่านะครับ ทรงทันโต drop point นะครับ ก็ เป็นตัวเลือกที่เยี่ยมอ๋อ ลืม mention ไปนิดนึง ตัวนี้นะครับเป็น right hand carry นะครับ left hand ก็ได้นะผมว่านะ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตดูนิดนึง เออผมยังไม่ได้ลองนะ แต่เข้าใจว่า น่าจะกลับได้ มัน recess ไหมนะ ไม่มั่นใจ นะครับ ตัวนี้ น่าจะ right hand left hand นะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าเป็น tip up only ผมมาต่อกับการ compare นะครับ งานอีก ตัวเทียบกับ Benchmade นะครับ ตัวนี้นะครับ ไซส์พอๆกัน Mini Crook River นะครับ Mini Crook River หรือจะเป็น 940 นะครับ ตัวนี้ 940 Carbon Fiber เหมือนกันนะครับ ก็เนี่ยครับไซส์เท่าๆกัน 3 ตัวนี้นะครับ เท่าๆกัน อันนี้เป็นตัวมินินะครับ mini Crook นะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่ หรือจะเทียบกับ ZT นะครับ อันนี้ ZT 0777 เอ๊ะ 0770 ใช่ไหมวะ จำไม่ได้แล้วอะ0707 ขอโทษทีครับ ตัวนี้ก็นะครับประมาณนี้เก็บอันนี้ขึ้นนะครับ อันนี้ใบจะยาวกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ทรงด้ามจะออกแบบ slim slim นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เทียบเยอะหน่อยนะงานนี้ ผมว่ามางานมันโอเคเลยอะนะครับ อีก 2 ตัวที่อยากเอามาเทียบ ตัวหนึ่งก็คือLa Sebenza 21 นะครับ เพราะว่าที่มาเทียบเพราะว่า slab มันเป็นไทเทเนียมเหมือนกันนะครับ ก็เอาไว้ข้างบนหน่อย จะได้เห็นชัดๆ ตัวนี้ La Sebenza จะใหญ่กว่านะครับ มีความยาวใบมากกว่านะครับ ก็แต่ว่าความหนาความกว้างไล่ๆกันนะครับ จับถือ feeling ดีนะครับ และอีกอันนึงที่ผมอยากจะเทียบเลยนะครับ คือตัวนี้ครับ อันนี้ Birch Tree นะครับ Birch Tree Resense นะครับ ก็ตัวนี้งานเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกันนะครับ ดูนะครับตัวนี้คาร์บอนไฟเบอร์แต่ตัวนี้มันจะได้คาร์บอนไฟเบอร์หน้าหลังนะครับ แต่ slab คาร์บอนไฟเบอร์ตัวนี้จะออกบางกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ texture ก็จะขัดเหมือนกัน นี่นะครับงาน แล้วก็เป็นไทเทเนียมเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นใบ M390 นะครับ อันนี้ M390 ที่จะบอกเอามาเทียบกันให้ดูนะครับ คือจะบอกว่างานอะงานเนี้ยบนะครับ ตัวนี้จะออกหนัก ตัวนี้จะออกเบา แต่ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ทำที่จีนเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ให้ Re8 ทำให้นะครับ งาน perfect มากนะฮะ smooth นะครับ งาน perfect มากนะ แต่ว่าสไตล์คล้ายๆกันนะครับ เลยเอามาเทียบให้ดู นี่นะครับ TWOSUN TS49 ครับ สรุปแล้วเป็นมีดที่โคตรน่าใช้อะนะครับ Action Smooth นะครับกำลื่นนะครับด้ามจับมาเป็น feel แบบออกแบบกลมๆมนๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้กลมขนาดแบบขนาดเหมือนพวก Griptilian พวกอะไรอย่างนั้นนะครับ Benchmade Griptilian พวกนั้นจะออกกลมมากกว่า ผมบางทีก็ไม่ได้ชอบ feel แบบนั้นนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนี้จับถือดีมากนะครับ ราคาก็ดีนะครับ 2,000 กว่าบาท ถูกกว่านี้มีไหมนะครับ และคุณภาพแบบนี้นะครับ ก็ใครสนใจครับลองไปตามหากันได้นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเล่มที่ผมได้มาเล่มนี้จะเป็นเล่มสุดท้ายของทางเพจเขาหรือเปล่านะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ผม chubbyONG มาป้ายยานะครับ เจออะไรดีก็ชอบใจอันไหนก็เอามาพูดคุยกันนะครับ ส่วนการตัดสินใจในการซื้อเป็นของท่านนะครับ ท่านชอบท่านก็ไปตามหาดู ท่านไม่ชอบท่านก็กดผ่านไปนะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านค้าใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าผมได้มาแล้วผมไม่บอกว่าอ้าวซื้อที่ไหน ไม่บอกสักนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็ ไม่ใช่เนาะ ประมาณนั้นละกัน นะครับก็ ประมาณนี้แหละ สรุปคือเล่มเนี้ยผมชอบ แล้วก็ยิ่ง จริงๆ คือถ้าไม่พูดถึงราคานะ เอาแค่ตัวมีดอย่างเดียวนะ ผมบอกเลยว่าผมชอบมากนะครับ เป็นมีดที่น่าพกน่าใช้เล่มหนึ่งนะครับ feel จะค่อนเหมือนจะมีน้ำหนักนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้หนักนะ ว่าไปแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้หนักนะครับ แล้วก็ยิ่งเทียบกับไซส์มีดแล้วนะครับ feeling จับถือดีเยี่ยมนะครับ และที่สำคัญก็อย่างที่บอกครับ ราคามันก็โคตรดีอะ ประมาณนั้นละกันนะครับ ถ้าเกิดอ่ะเป็นว่าใครสนใจมีดสไตล์แบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับ ลองไปตามหากันได้นะครับ กับ TWOSUN TS49 เหล็ก D2 ไทเทเนียม แล้วก็คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แบบนี้นะครับของ Night Morning Design วันนี้ผม chubbyONG ป้ายยาก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สวัสดีครับ